สวัสดีค่ะบัวนลินทิพย์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะบัวก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับบ้านภณบัวที่น่ารักมากๆทุกคนเลยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็ support ในทุกๆผลงานของพวกเรามาเสมอเลยนะคะ แต่ด้วย 1 ปีที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะทำให้พวกเราไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าพวกเขาก็ยังนึกถึงพวกเราเสมอนะคะ ยังคอยทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่วันเกิดนะคะ แล้วก็ยังมีตอนละคร on air รวมไปถึงยังมีกิจกรรมดีๆ ในการแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ อย่างในครั้งนี้เนี่ยแฟนคลับเขาก็ได้จัดทำอาหารนะคะ เป็นข้าวกล่องแล้วก็น้ำสมุนไพรนะคะ ส่งต่อไปให้บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลตากสินด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันน่ารักมากๆ แล้วโบก็รู้สึกว่าโบประทับใจมากๆ คือต้องขอบคุณมากๆกับสิ่งดีๆ ที่พวกเขาตั้งใจทำให้พวกเรานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า พวกเราดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความห่วงใยในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะบัวก็อยากจะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งคุณหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็จิตอาสาทุกๆคนเลยที่เสียสละมากๆเพื่อพวกเราในเวลานี้นะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะคะ ส่งต่อไปให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ